เปิดรายได้ของเก๋ไก๋ไม่คิดว่าจะได้เยอะเท่านี้ค่ะ เปิดตัวเลขรายได้ของเก๋ไก๋ สไลเดอร์ทำคลิปใน YouTube ปล่อยคลิปเดียวโกยรายได้หลักล้าน สมชื่อกับเก๋ไก๋จริงๆ ถือได้ว่าเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังที่มีคนกด Subscribe ติดตามช่องเป็นจำนวนมากค่ะ สำหรับเก๋ไก๋ สไลเดอร์ เจ้าของเก๋ไก๋ สไลเดอร์ที่ขณะนี้มีผู้ติดตามมากกว่า สิบห้าล้านสองแสนคน โดยคลิปส่วนใหญ่ในช่องจะเป็นเนื้อหาแนววาไรตี้หลากหลายค่ะ แต่ละคอนเทนต์ก็มีคนเข้ามาชมหลักล้านวิวขึ้นตลอดเลย งานนี้ทำเอาหลายคนอดสงสัยไม่ได้ว่ายอดวิวเป็นล้านล้านขนาดนี้เนี่ยแต่ละคลิปของเธอทำรายได้ให้กับเจ้าตัวเท่าไร ล่าสุด สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมาในเว็บไซต์ได้มีการเผยฐานข้อมูลเกี่ยวกับคนดังในโลกโซเชียลบนแพลตฟอร์มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น YouTube Instagram TikTok ก็ได้มีการจัดอันดับและมีฐานข้อมูลเชิงลึกของช่อง YouTube ที่มีคนติดตามมากที่สุด สิบ อันดับของไทยค่ะ ในช่องของเก๋ไก๋นั้นติดอยู่อันดับที่ เจ็ด ที่มีคนติดตามมากที่สุด และมียอดวิวรวมกันทุกคลิปอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสองจุดแปดสาม ล้านวิว ซึ่งในขณะนี้ก็มีทั้งหมด สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คลิปค่ะ ส่วนเรื่องของรายได้ก็ทำอึ้งเลย เมื่อพบว่าเก๋ไก๋มีรายได้โดยประมาณต่อเดือนอยู่ที่ สี่ล้านแปดแสน ได้รับค่า ซี พี เอ็ม หรือว่ารายได้จากโฆษณาอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดสี่หก ถึง แปดสิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยรายได้เฉลี่ยต่อคลิปก็อยู่ที่ประมาณ เก้าแสนเจ็ดหมื่น ได้รับค่า ซี พี เอ็ม ที่ราวกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสองแปด ถึง สามร้อยสิบแปดจุดสอง ค่ะ เรียกได้ว่ารายได้ต่อเดือนนั้นสูงสมชื่อเก๋ไก๋จริงๆ จะเป็นยังไงมาชมเพจฟอร์มที่ว่าไปพร้อมๆกันค่ะ